ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวเจ้ยก็สิมาแกงหน่อไม้ใส่เห็ดตับเต่าเด้อค่ะเด้อ ตับเต่าแช่ตู้เย็นเหลือนิดๆหน่อยๆจากการขายเนาะค่ะเนาะนี่ แกงใส่ ขันน้ำยานาง ใส่สิงไข่ลงไปแล้ว ทีนี้ก็ใส่พริกแกง มาพอหายคิดถึงคิดฮอดกันเด้อค่ะคุณป้าคุณแม่ สุผู้สุคน พอดีว่า สาวเจ้ยกับบ่าววีดไปป่าแล้วบ่หมาน นี่ ก็สิมาแกง เห็ดสู่กิน หน่อไม้ก็สิไปสับมาก็สิเบิดแล้วแหละเหลือน้อยๆเหลือแต่หน่อไม้ส้มค่ะ เดี๋ยวไปแกง แกงกิน มาผู้ใดอยากผู้ใดเคยกินบ่ สูตรนี้คล้ายๆแกงใส่เห็ด อื่นๆนั่นแหละเห็ดผึ้งขาลายเห็ดไอ้ผึ้งขมจั่งซี้นะ ไปตั้งหม้อตั้งไฟบัดนี้ ปรุงรสตามใจชอบแล้วใส่น้ำปลาแดกลงไปแล้ว มาละติอ้ายไปเก็บบักนาว
มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้ว
เก็บบักนาวอยู่เบิดปีมานี่สาดเก็บมื้อละหน่วย
เก็บแล้วเนาะ
อ้าวปรุงรส
เนี่ย
บ่แม่นโอ้นั่นใส่หอม
ปรุงรส
ผักขะ บักแข้ง ผักขะถือผลก็งามงาม
เออ
จั่งใดเราสิหมานคือเขา คือบ่กดบ่มักกดติ
บ่ครับ บ่มักเหน็ก
<laughs>
กดบ่มักปานใด กดบ่ค่อยถนัดเดะ เหน็กนี่มาเลย
นี่
เน้นเน้นก็ได้
<laughs> คำเข้าตัวย
เอ้อ ว่าแล้ว
มา หน่อไม้เราก็เบิดแล้วเดะเดี๋ยวสิอ้างก่อนแป๊บหนึ่ง
นะ คือมีแต่แนวเบิดเบิดแท้ หึ
จั่งว่า
เห็ดก็เบิด
หือ นี่แช่ตู้เย็นนิดๆหน่อยๆก็เอามาแกงกินล่ะนี่ค่ะอ่างหน่อไม้ส้มหนึ่งสองสามสี่ห้าปุก ห้าปุก หน่อไม้ส้มไปกิน ของฝากก็ดี หน่อไม้เรายังบ่ทันเบิดตัวล่ะหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าถุงพู้นเองพู้นเก้าถุง นี่ เอาไว้ถ้าต้มแจ่ว นึ่งไว้ค่ะพี่น้องนี่นึ่ง นึ่งแล้วก็มาซีนซีนแบบไล่ลมเองอะนะ <laughs> บ่แม่นซีนดอก ใส่คุน้ำไล่ลม ยังอยู่ยังอยู่กะซั้นนะแกงแล้วเรียบร้อยไป กินได้เลยบัดนี้ แกงเห็ดตับเต่าใส่หน่อไม้ ใส่บักแข้งนำ ได้เวลา ก็สิคือแกงเห็ดเผาะนี่แหละเนาะ แม่นบ่อ้าย นี่ลักษณะสีสันคือแกงเห็ดเผาะเลยอุ้ยมั่วบ่ อุ้ย บ่โฟกัสบ่แจ้ง
ก็บ่แน่ใจคือกัน
คล้ายๆเลยแหมเห็นเขา อัน อุ้ยเดี๋ยวเอาหือออกก่อน อืมแล้วเรียบร้อยละ เอาสิงไข่เอาก่อสิงไข่ออกละ ตะโดย มาเด้อ อุ้ยแหล่ปื้อๆพู้น ตกบ่ ตกซุมื้ออยู่เดะ มาไอ้เอิ่ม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 
สวัสดีอย่างเป็นทางการครับ
สวัสดีค่ะคุณป้าคุณแม่คุณยายสุขุสุคนเด้อมากินแกงเห็ดนำกันตาโดย
พี่น้องมา
เอิ้นแล้วเอิ้นอีกตักไปให้เราแล้วแหละ มา
สรุปฮ้อนหรือเราพี่น้อง
ยังห่อน
อากาศ
ห่อนเลยเนาะกลางวิน นี่มันแหลมากปือปืออยู่ตกแท้เนาะตาโดย <laughs> อืม พี่เลยอ่านอัน อันที่อ่านจะกินกับเขา
นี่ อาการ
อืม แล้วค่ะแกงเห็ดเพาะเนี่ย อืม นั่นเหรอ กินใส่บักแข็งมันหวานหวาน อืม แซ่บแซ่บแซ่บ
มาแข่งกับบ่มาแข่งกับบ่หลายดอก
อืม มา วิ ลิงน้อย ลิงน้อยอยู่ <laughs> นี่ก็แจ้งรถ ปุ่น อืม อืม บ่มาสิเป็นหยัง มาเบิ่งก่อน โอ้ มาสิบ่ขาละได้ยุ่งนี่ อืม ไปที่จะอยู่พักผ่อน ไปเฮ็ดธุระนั่น อืม
เดี๋ยวมือก็ลุยพี่น้อง
อืม เราหลุ่นจะมันคือเขาบ่
เนาะ
อืม อะไรบักแข่งใส่ทึ่งพ่วงนะ
โอ้ยหายากอยู่ดิ
นี่ดิ
บ่หลายปานใด
อืมแมงเมาสิมาแล้ว
เอายัด
นี่อีหยังอ่ะ อืมผักขา ต้องกินจังสีเลย
เมื่อ
บักแข่งเนาะได้อรรถรสไหม อืมอืม ลิ้นขึ้นยาคาว่า
ได้ยินบ่
ว่าผู้ใด <laughs> สิ
โอ้ เดี๋ยวสู้กับกระตา
ตอนนั้นมันเป็นยังไง อืม หวาน ของคือจังซี่กันแกล้งจังซี่ก็กินมือ มันก็สอนมาได้หรอก แต่นี่ก็ยำก็ใช้เวลา เพราะมันแถว คือคุณแม่ ทางไหนเนาะ
หลายอยู่เดะ
เอาดูต่อเขามีแขวใหญ่เอาเพิ่นว่า
หลายอยู่ เนาะ แถวนานแล้ว
<laughs> อืม
บ่แม่นไงเดะพี่น้องขูดเอา
อืม
จั่งซั้นอีหลีครับต้องก็พลิกแพลง
<laughs> การกิน
แม่นครับ
ไปไหนไปเรื่อย
แม่น
ใช้เวลาเนี่ย
ข้อห้ามเลยคือ ห้ามกินขั่วในมะขาม
อืมกินได้ ควรงานประคามนี่เขาเกิดมากมากแล้วไปแช่น้ำให้มันขามคืนจังซี่
น่ะ
อืม แซ่บ เนื้อก็ยืงเนาะ
อันนั้นเขาเอิ้นว่ากินทางลัดตัวนั้น
อืม
มันต้องยำ แตกโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะฟ้าลั่นนะ
นั่นไงมากย้อนนี้หยัง
ญ้อนว่า
มันยืนดิ
ยำเพลินดีนั่นแหล้ว
อืม ได้ลมว่าซั่นตั่ว
อืม อืม
มา
มาแล้วนักกีฬา
เขาว่า เขาเจอมีลูกจักคนมีลูกชายคนเดียวสำหรับคนเขามาใหม่จังซี่คือบ่เห็นลูกลูกก็อายุสิบหกสิสิบเจ็ดแล้ว
ใหญ่แล้วครับบ่บ่ค่อยออกกล้อง
ก็ บ่บ่ แล้วแต่อารมณ์น้อยสิสิเข้ากล่องนำ ว่าวัยรุ่นเนาะ มีลูกชายหนึ่งคนค่ะ ก็เพิ่นสิมาเบิ่งบ่บูล่ะเพิ่น ก็เขาเจ้าก็ตอบคอมเมนต์ไปอยู่ ลูกชายหนึ่งคนอายุสิบหกปี มาลูกมา
นี่ก็เลย เลย เดินเตะลูก
มันก็มีลูกอยู่สองโซ่มันก็ตาก็น้ำโซ่ <laughs> อืมก็สินไข่หมุนเบิด
หายยามคืนบ่ได้
เป็นหอนแห้ง
แม่น
หมูห้าวหาย
คันไปคันพวกผมไปธุระยามคืนนี่กลับมานี่
เป็นหอนแห้ง้
โอ ย ทั้งร้องทั้งโดดใส่
เหงา
เพราะว่าบ่ บ่เคยหายไปตอนกลางคืน ยามมื้อเช้านี่สิรู้อยู่ว่าไปเฮ็ดงาน
บอกกันจะเจอไปงานไปหยังไปงานหยังขาวดำหยังจังซี่กลางคืนมันบาวิดอยู่ผู้เดียวก็ลูกจังซี่ อยู่นำหมู่บ้านจังซี่นะก็สิเห็น อืม
ครับ
เป็นไง มันจะเตา เป็นยาดีดีเลยค่ะพี่น้อง คันกินได้ซุมื้อมันก็บ่ได้กินซุมื้อดอกมันกินเป็นยามเนาะ โอ้สิจาม ติดต่อจาม เข้าถึงเห็ดตับเต่าเขาปลูกได้ก็ถ้านอกนอกฤดูกาลเห็ดก็บ่ออกคือกัน
แม่น
อืม แม่นว่าสิออกแต่พืชแต่พืชเลย
ถึงสิรดน้ำก็บ่ออกครับ
อืม เสื้อสิหลายไปนะ
แต่เพียงแค่ว่าข้อดีคือเราบ่ต้องไปป่า
อืม
แล้วเราสามารถ สิเอาดอกแบบใดก็ได้นะ
อืม
เราสามารถเลือกเก็บได้นะ
ไปป่าไว้มันได้ออกกำลังกาย
โอ้อยู่สวนก็ได้ออกกำลังกายคือกันย่างอ้อมสวนวังสามร้อยรอบนึงเปียง
เออ อืม ต้นกาคืบนะ
แม่น
วิ่น
นั่นแหล้ว
วิ่งนาง เออ อืม
ถ้าจะปลูกเอง เหมาะสำหรับ มันก็ควรครับต้นยางนา
อืม เราไทยผสมอีสานด้วย
ต้นยางนา สวนมะม่วง ต้นตะแบก ตามประสบการณ์จริงที่ผมเคยเห็นมา
ต้นสโหนพี่เลิก
สโน สโนปลูกเองนะ
เออ ไปเบิ่งคลิปเก่าๆคือสิบกว่าปีที่ผ่านมาเขาลง YouTube ไปอยู่
อืมปลูกสโนไว้
อืม
กะซุมื้อนี้บ่ค่อยมีคนปลูกสโนแล้วเนาะ
บ่
ปลูกแล้วก็จักสิไปขายไสแหม
ปั่นเห็ดปุ๋ย ปลูกในนา
อันนั้นปอเทือง
เด็กเออเนาะ
คนละอย่างกันครับ
ดอกสีเหลืองเหมือนกันอืม
สโนไปปั้นไหนหญ้าปั้น เปลือก
อืมอ่านคำนี้แล้วค่ะ มื้ออื่นต้องมานแท้แหละมื้อนี้บ่มาน แล้วพอดีได้พักผ่อนเลยไปเฮ็ดธุระธุรัง พอกันมื้ออื่นเด้อค่ะเข้าป่าเข้าดงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จะสิไปป่าใด
รอลุ้นครับพี่น้อง
<laughs> ป่าอาจจะป่านี่แหละเลี้ยงเฮา
ก็ คาดว่าจะไปหา ครูบุญครูบารมีบุญล่ะพี่น้องเพราะว่า
จักสิหมานบ่จักสิเอาออกบ่
แม่นครับก็รอลุ้นกันได้ครับพี่น้อง
อืมเพราะว่าเขาทิ้งช่วงเขาอันนี้เนาะฝนตกน้ำสิท่วม